ณ หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง มีบ้านไม้หลังเล็กๆ ตั้งอยู่ท้ายหมู่บ้าน หลังคามุงด้วยหญ้าคา บ้านหลังนี้อาศัยอยู่กันสองคนแม่ลูก ฐานะทางบ้านก็ไม่ค่อยสู้ดีนัก จึงทำให้เบนซ์ลูกชายในวัย ยี่สิบ ปี ไม่ได้เรียนหนังสือต่อ เสียดายในความสามารถและฝีมือของเบนซ์มาก เขาเป็นคนที่เรียนดีเรียนเด่น ผลการเรียนของเบนซ์สอบได้ที่หนึ่งของทุกปี ถึงแม้ว่าทางโรงเรียนจะหาทุนให้ก็ตาม แต่นั่นก็ไม่เพียงพอสำหรับเขา การเรียนหนังสือต่อชั้นมหาวิทยาลัยในเมืองหลวงทำให้เขาต้องมีค่าใช้จ่ายสูง ซึ่งตรงนี้ครอบครัวของเบนซ์ไม่มีค่าใช้จ่ายเอาไว้สำรองเลย ถึงแม้ว่าการเรียนชั้นมหาวิทยาลัยเป็นความฝันของเบนซ์ก็ตาม แต่เบนซ์เองก็เข้าใจหัวอกของผู้เป็นแม่ที่หาเงินเลี้ยงดูเขาเพียงผู้เดียว เบนซ์จึงตัดสินใจไม่เรียนต่อ และก็ออกมาหางานทำช่วยแม่ จะได้แบ่งเบาภาระแม่ ตอนนี้แม่ก็อายุมากแล้ว ใกล้จะหกสิบ เบนซ์ลูกชายก็อยากจะให้แม่พักผ่อนบ้าง เหนื่อยมาทั้งชีวิตแล้ว เล่าถึงพ่อของเบนซ์ พ่อของเบนซ์นั้น ได้ทิ้งพวกเขาไปมีครอบครัวใหม่ ตั้งแต่เบนซ์อายุห้าขวบ และแม่ก็เป็นคนเลี้ยงดูเบนซ์มาคนเดียวตามลำพัง ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา จึงไม่แปลกสำหรับความสนิทสนมและความรักการแสดงออก มันสนิทสนมเกินกว่า คนทั่วไปที่จะมองได้ แม่ของเบนซ์ถึงจะใกล้หกสิบแล้วก็ตาม แต่เธอนั้นก็ยังดูสวย ดูดีไปทุกส่วน ถึงแม้ว่าเธอนั้นจะทำงานหนักแค่ไหนก็ตาม นี่ก็คงจะเป็นความโชคดีของแม่ของเบนซ์ แม่เบนซ์ชื่อว่าแม่บี ตั้งแต่ที่เขาเป็นโสด มีหนุ่มๆเข้ามาจีบ ไม่ว่าจะเป็นหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่ แต่เธอเองก็ไม่สนใจ เพราะคิดว่ากลัวประสบการณ์นั้น มันจะซ้ำรอยแบบรักครั้งแรกของเธอ เหมือนที่เธอนั้นมีความรักให้กับพ่อของเบนซ์ และอีกอย่าง เธอเป็นคนที่รักพ่อเบนซ์มาก เพราะว่าเขาเป็นรักแรกของเธอ ถึงแม้ว่าจะเลิกกันหลายปีแล้วก็ตาม แต่เธอก็ยังมีความหวัง คิดว่าสักวันพ่อของเบนซ์ก็คงจะคิดได้ว่าความรักที่แม่บีมอบให้กับกับเขานั้น มันมีค่าขนาดไหน แม่บีหญิงสาววัยเกือบหกสิบ นั่งอยู่ที่ระเบียงหน้าบ้าน ตอนนี้ใกล้เวลาที่จะค่ำแล้ว จึงทำให้ท้องฟ้าเริ่มที่จะมืดสลัว จากที่แสงสว่างมองเห็นรอบๆได้อย่างชัดเจน ตอนนี้ทุกอย่างเริ่มปกคลุมด้วยความมืดมิด และความเงียบสงัด เธอก็เป็นเช่นนี้แบบทุกวัน เธอนั่งอยู่ที่ระเบียงหน้าบ้าน เพื่อที่จะนั่งมองและนั่งรออดีตสามีของเธอ เธอหวังว่าอดีตสามีของเธอนั้นจะกลับหวนคืนมาหาเธอในสักวันหนึ่ง เธอนั่งเหม่อลอยแบบนี้เป็นประจำทุกวัน นี่ แม่ครับ แม่จะไปนั่งรออะไรล่ะครับ พ่อเขาไม่กลับมาแล้วครับ มันตั้งหลายปีแล้ว แม่ ควรที่จะตัดใจและทำใจนะครับ ถ้าแม่ขืนยังเป็นแบบนี้อยู่ แม่ไม่มีวันที่จะมีความสุขหรอกนะครับ ดูสิ พ่อเขามีความสุขไปถึงไหนแล้วครับ เขาไม่เห็นสนใจในความรักของแม่เลย ถึงแม้ว่าไม่มีพ่อ ผมก็มีความสุขนะครับ และผมก็รักแม่ที่สุด หลังจากที่เบนซ์พูดจบ เขาก็โผกอด สวมกอดจากด้านหลังของผู้เป็นแม่อย่างอ่อนโยน และเขาก็หอมแก้มผู้เป็นแม่อย่างเบาๆ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้เป็นแม่ แม่ครับ แม่รู้ไหมครับ ว่าแม่เป็นคนที่เก่งมากเลยนะครับ ผมรักแม่ที่สุดเลยนะครับ รู้ไหม การที่เห็นแม่นั่งรอเฝ้าพ่อกลับมานั้น ผมเจ็บปวดมากเลยนะครับ ผมกลับรู้สึกว่า ผมไม่สามารถที่จะทดแทนความรักของพ่อ ให้กับแม่ได้ ใช่ไหมครับ ทำไมเหรอครับแม่ มีผมแค่คนเดียว แม่ยังไม่พอหรอครับ ผมยังให้ความรักกับแม่ ไม่เพียงพออีกหรอครับ นี่คือคำพูดของเบนซ์ผู้เป็นลูกชาย ได้เอ่ยปากพูดออกมา เมื่อพูดเป็นแม่ได้ยินแบบนั้น เหมือนกับว่าสติของเขากลับขึ้นมาเต็มร้อย เธอจึงหันมามองลูก แล้วเอียงหน้ามาแนบชิดกับใบหน้าของผู้เป็นลูกชาย พร้อมกับพูดขึ้นมาว่า นี่ เบนซ์ ทำไมคิดแบบนั้นล่ะลูก เบนซ์ให้ความรักกับแม่ได้อย่างเต็มที่ แม่รู้ แม่เข้าใจ และแม่ก็มีความสุขมาก แต่ความรักมันไม่เหมือนกันนะลูก เบนก็ต้องเข้าใจแม่นะ ว่าพ่อของเบนนั้นเขาคือรักแรกของแม่ ซึ่งแม่ก็ทำใจไม่ได้ แม่ครับ ก็อย่างที่ผมพูดนั่นแหละครับ เขาพูดขึ้นมา พร้อมกับยื่นมือ มากุมมือที่แม่ และมาวางที่หน้าตักของเขา เพื่อเป็นการปลอบและให้กำลังใจผู้เป็นแม่ อย่างที่ผมพูดนั่นแหละครับแม่ พ่อเขาเป็นคนที่ move on มานานแล้ว คนที่ move on ก่อน คนนั้นก็มีความสุข ใช่ไหมครับ ผมถูก ผมพูดถูกไหมครับ มันก็จริง แม่ก็รู้นะครับ พ่อจากพวกเรามาตั้งหลายปีแล้ว เขาก็มีครอบครัวใหม่ และก็มีลูกด้วยกัน ครอบครัวของเขาก็สมบูรณ์แบบ เขาก็มีความสุขดีนี่ครับ เขาไม่เห็นที่จะกลับมาหาพวกเราเลย ฉะนั้นเราจะไปคิดถึงเขาทำไมล่ะครับแม่ ทั้งคู่พูดคุยสนทนากันให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ขณะที่นั่งอยู่หน้าระเบียง สองคนแม่ลูกกอดกันกลมเกลียว อ้อมกอดของผู้เป็นแม่ช่างอบอุ่นมากสำหรับลูกชายคนนี้ ส่วนผู้เป็นแม่ก็รู้สึกอบอุ่นเช่นกันสำหรับอ้อมกอดที่ลูกชายได้มอบให้ เธอเอื้อมมือมาลูบที่ศีรษะของเบนซ์ผู้เป็นลูกชายเบาๆ พร้อมกับใบหน้าได้ส่งยิ้มให้กับลูกชาย แล้วแม่บีได้เอ่ยพูดขึ้นมาว่า เบนซ์ แม่ขอบใจมากนะ ที่ช่วยเตือนสติแม่ เอาเป็นว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป แม่จะเลิกคิดถึงพ่อของเธอแล้วนะ แม่จะขออยู่กับปัจจุบันแบบนี้ และจะขอมีชีวิตต่อไปนี้อย่างมีความสุข จะไม่หมกมุ่น หม่นหมองอยู่กับอดีตอีกต่อไป แบบนี้สิ แม่ ถึงเรียกว่าแม่ แม่ผู้แข็งแกร่งสำหรับผม เรื่องแค่นี้แม่ทำได้อยู่แล้วครับ ผมเป็นกำลังใจให้นะครับ งานหนักแค่ไหนแม่ก็ยังทำได้เลย นับภาษาอะไรกับแค่นี้ แม่ของผมมันเก่งที่สุดอยู่แล้ว เก่งที่สุดในโลกเลยนะครับ แม่คือฮีโร่ของผม จำไว้นะครับแม่ ลูกชายพูดจบ ด้วยความดีใจที่ผู้เป็นแม่นั้น มีสติและคิดขึ้นได้ แม่ครับ เราสองคนก็ทำงานมาเหนื่อยมาทั้งปีแล้วนะครับ คือว่าเราหาโอกาสไปเที่ยวกันไหมครับ แม่อยากไปเที่ยวที่ไหน เบนซ์ผู้เป็นลูกชายได้เอ่ยถามแม่ขึ้นมาเพื่อที่อยากจะให้ผู้เป็นแม่นั้นสบายใจ ก็ดีเหมือนกันนะลูก เราสองคนก็ไม่ได้เที่ยวแบบนี้ มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว ใช่ครับ ตั้งแต่ผมจำความได้ ผมกับแม่เราสองคนไม่เคยไปเที่ยวที่ไหนเลย พ่อแม่ทำงานเก็บเงินไว้ให้ผมเรียนหนังสือ ตอนนี้ผมก็ไม่ได้เรียนแล้ว และแม่ก็อายุมากขึ้นแล้ว ผมก็พอมีเงินเก็บบ้าง ถ้าเกิดไม่เที่ยวตอนนี้ แล้วจะเที่ยวตอนไหนใช่ไหมครับ เอาเป็นว่าการไปเที่ยวครั้งนี้เป็นครั้งที่พิเศษที่สุด เป็นของขวัญของผมที่มอบให้กับผู้เป็นแม่ แม่อยากไปเที่ยวทะเลนะลูก อยากจะไปค้างแรมที่นั่นสักสองคืน ไปสัมผัสบรรยากาศยามค่ำคืน ว่ามันจะมีความสุขขนาดไหน เมื่อทั้งคู่เดินทางไปถึงที่พัก ที่ทั้งคู่ได้จองเอาไว้แล้ว ผู้เป็นแม่ก็รีบลงไปเล่นน้ำทะเลอย่างไว เธอใส่ชุดว่ายน้ำ ซึ่ง ลูกชายของเธอก็ไม่เคยเห็น ผู้เป็นแม่แต่งตัวแบบนี้มาก่อน นี่เป็นครั้งแรกสำหรับเธอเลย ถึงแม้ว่าจะอายุเยอะขนาดนั้นแล้วก็ตาม แต่หุ่นของเธอไม่แพ้กับสาวๆ แรกรุ่นเลย เบนซ์ผู้เป็นลูกชาย นั่งอยู่ริมหาด เขากำลังนั่งดื่มเบาๆ สัมผัสบรรยากาศชิลๆ อยู่ในร่มขนาดใหญ่ที่กางไว้สำหรับบังแดดอยู่ เขาก็นั่งมองผู้เป็นแม่เล่นน้ำทะเลอย่างมีความสุข เขาไม่นึกไม่ฝันเลยว่าแม่ของเขานั้นจะหุ่นดีและผิวดีแบบนี้ ด้วยความที่เขานั้นตอนนี้สติสัมปชัญญะไม่เต็มร้อยสักเท่าไหร่ อาการของเขาก็เริ่มกรุ้มกริ่ม จึงทำให้เบนซ์นั้น ลุกขึ้นจากโต๊ะที่กำลังนั่งอยู่ และเดินลงไปทะเลไปเล่นน้ำกับแม่ เขาเดินเข้าจากด้านหลังของผู้เป็นแม่ แล้วมือทั้งสองข้างนั้นก็โอบเอวผู้เป็นแม่อย่างเบาๆ อุ๊ย ตกใจหมดเลย แม่บี ตกใจและรีบหันมามอง ก่อนที่จะพบว่าผู้ชายที่อยู่ด้านหลังนั้นก็คือลูกชายของตัวเองนั่นเอง เธอได้เอื้อมมือไปตบที่ไหล่ของลูกชายเบาๆ พร้อมกับยิ้มที่มุมปากเล็กน้อย นี่เล่นอะไรเบนซ์แม่ตกใจหมดเลยนะ ที่หลังให้ซุ้มให้เสียงหน่อยสิ จะมา ถ้าเกิดว่าแม่แม่เป็นอะไรไป แล้วจะทำยังไงล่ะ ขอโทษครับแม่ เขาพูดพลาง พร้อมกับดึงตัวแม่นั้นมาแนบชิดกับตัวเขาให้มากขึ้น จนตอนนี้ทั้งสองคนนั้นใกล้ชิดกัน จนสัมผัสได้ว่า ทั้งสองคนนั้น อุณหภูมิในร่างกายของทั้งสองคนมันร้อนขนาดไหน เธอก็ตีมือของผู้เป็นลูกชายอย่างเบาๆ นี่แน่ ที่หลังอย่าทำแบบนี้อีกนะ พูดจบ เธอก็ขยับตัวออก แล้วก็ลงไปเล่นน้ำต่อ ตอนนั้นเธอกลับรู้สึกว่า หัวใจของเธอเต้นแรงไม่เป็นจังหวะ จู่ๆ ทำไมเธอเองถึงกลับรู้สึกแบบนี้กับลูกชายของเธอ เธอเกรงว่าลูกชายของเธอจะรู้ เธอจึงพยายามที่จะหลีก แล้วจึงลงไปเล่นน้ำทะเล เงียบๆคนเดียวอีกครั้ง เบนซ์ผู้เป็นลูกชายนั้นมองตามหลังผู้เป็นแม่ที่กำลังเล่นน้ำทะเลอยู่ เขากลับยิ่งรู้สึกทวีคูณขึ้นไปใหญ่ว่า ถ้าเกิดว่าเขาสามารถมอบความสุขแทนพ่อของเขาได้ ก็คงจะดี เขาก็คงจะทำให้แม่มีความสุขได้ ค่ำคืนนี้ทั้งสองคนทั้งเบนซ์และแม่บี ก็นั่งกินอาหารทะเลกัน อย่างอร่อยอร่อย และสมใจตามที่ตัวเองตั้งใจไว้ แม่บีกำลังย่างกุ้งอยู่นั้น มือของเธอจับที่คีบกุ้งพลิกกุ้งไปมาอย่างชำนาญ ส่วนเบนซ์ผู้เป็นลูกชายก็หยิบพริกกระเทียมขึ้นมาโขลกเพื่อที่จะทำน้ำจิ้มซีฟู้ด ทั้งสองคนช่วยกันคนละไม้คนละมือจนในที่สุดอาหารมื้อค่ำในค่ำคืนนี้ก็สำเร็จ แม่บีนั่งแกะกุ้งให้กับลูกชายของตัวเองอย่างมีความสุข ทั้งคู่นั่งกินข้าวกันในค่ำคืนนี้ บรรยากาศใต้แสงจันทร์ที่ริมชายหาด ชวนให้บรรยากาศในค่ำคืนนี้ยิ่งโรแมนติกทวีคูณยิ่งขึ้น เบนซ์ผู้เป็นลูกชายเอื้อมมือมาจับที่มือของผู้เป็นแม่ พร้อมกับพูดขึ้นมาว่า แม่ครับ แม่รู้ไหมครับ ว่าแม่คือคนที่สำคัญที่สุดสำหรับผม และแม่ก็คือคนที่ผมรักมากที่สุด เบนซ์เขาได้พูดขึ้นตอนที่สติสัมปชัญญะของเขาไม่ค่อยเต็มร้อยสักเท่าไหร่ และเขาก็ดึงมือของผู้เป็นแม่ มาจูบที่หลังมือเบาๆ พร้อมทั้งสบตา แล้วพูดกับแม่อีกครั้งว่า ผมรักแม่นะครับ แม่ครับ คืนนี้ผมขอนะครับ ผมขอทำหน้าที่มอบความสุขให้แม่แทนพ่อได้ไหมครับ แม่บี ตอนนี้เธอเองก็มีอาการกลุ่มกิ่มบ้างเล็กน้อย เมื่อช่วงกลางวัน ความรู้สึกนั้นของเธอก็ได้เกิดขึ้นกับเธอ เธอก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน ยิ่งตอนนี้ยิ่งทำให้เธอนั้นเริ่มที่จะควบคุมสติของตัวเองไม่อยู่แล้ว เธอเองตอนแรกก็ไม่คิดอะไร แต่เพียงแค่ว่าเธอได้ดื่มมันลงไปแล้ว จึงทำให้ความคิดชั่วขณะของเธอเกิดขึ้นมา เธอคิดว่าเธอก็อยากจะลองเปิดใจดูเหมือนกัน แต่ไม่กล้าเปิดใจกับคนอื่น อยากจะขอลองเปิดใจกับลูกชายของตัวเอง ลองดูว่าความสุขในครั้งนี้จะทำให้เธอนั้นลืมเรื่องราวเก่าๆที่ผ่านมาที่ผ่านมาได้หรือไม่ เมื่อทั้งคู่มีความคิดตรงกัน จึงทำให้ต่างคนต่างไม่ปฏิเสธ และสิ่งที่มันไม่ควรที่จะเกิดขึ้น มันก็เกิดขึ้นจนได้กับเธอและลูกชายของเธอ เมื่อเวลาแห่งความสุขในค่ำคืนนี้ได้ผ่านพ้นไป แม่บีเธอเองนั้นก็รู้ดีอยู่ว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ควรจะเกิดขึ้น แต่เธอเองกลับพบว่ามันคือความสุขที่เธอนั้นโหยหามานาน พอรุ่งเช้าตื่นขึ้นมา ทั้งสองคนพอจะจำเหตุการณ์ในค่ำคืนนั้นได้ว่าเกิดอะไรขึ้น ตอนนี้ทั้งคู่สติเต็มร้อยดี ต่างคนก็ต่างไม่กล้าสบตา แล้วจู่ๆทั้งสองคนก็เอ่ยคำขอโทษขึ้นมาพร้อมกัน โดยอย่างไม่ได้นัดหมาย ผมขอโทษนะแม่ แม่ขอโทษนะลูก เสียงขอโทษทั้งสองคนประสานกัน จึงทำให้ทั้งสองคนหัวเราะขำคิกคักกันใหญ่ ขอบใจมากนะ ที่ลูกทำให้แม่รู้ว่า ความสุขมันยังมีอยู่จริง แต่ว่าเรื่องนี้ขอเป็นเรื่องความลับของเราสองคนนะ และก็ไม่ขอให้มันเกิดขึ้นอีก ขอให้ครั้งนี้เป็นครั้งเดียวและครั้งสุดท้ายสำหรับเราสองคนนะ ผู้เป็นแม่ พูดด้วยน้ำเสียงที่จำใจ รู้ทั้งรู้ว่า ตอนที่พูดออกนั้น มันช่างเจ็บใจเสียเหลือเกิน แต่ก็ต้องหักห้ามใจของตัวเองเอาไว้ไม่ให้เกิดขึ้นอีก ครับแม่ ผมก็ต้องขอโทษแม่ด้วยนะครับ ผมขอสัญญาเลยนะครับว่า จะไม่ให้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอีกครั้ง แน่นอนครับ ต่อไปนี้ถ้าผมจะทำอะไร ผมจะตั้งสติแล้วก็คิดไตร่ตรองให้ดีก่อนที่จะลงมือทำครับ หลังจากที่ทั้งสองพูดคุยกันเข้าอกเข้าใจกันแล้ว ตอนนี้ทั้งสองคนก็ต่างคนต่างแยกย้าย ส่วนแม่บีหลังจากผ่านพ้นเหตุการณ์นั้นขึ้นไป เธอก็กลับพบว่าการเปิดใจความรักครั้งใหม่นั้น มันทำให้เธอมีความสุข เธอก็ได้ตกลงปรงใจคบหากับผู้ชายคนหนึ่ง และในที่สุดก็แต่งงานและมีครอบครัว ใหม่อีกครั้งหนึ่ง ส่วนเบนซ์ผู้เป็นลูกชาย เขาเองก็ต้องเติบโต และตอนนี้เขาก็ได้พบเจอคนที่เขารัก และในที่สุดก็แต่งงานมีครอบครัวกัน และครอบครัวของเบนซ์ครอบครัวของแม่บี ทั้งสองคนก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข